เปิดอ่ะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เอมากินแต่แป้งข้างนอก
มันก็ต้องวางมือ
ฮะขำว่าถ้าจะขนาดนี้ก็ลุกขึ้นมาเต้นเลย
เดี๋ยวกำลังจับอยู่เพลงอะไรลืม เพลงอะไรก็ลืมของดงบัง
ใจเย็นนะ
คำใหญ่มาก
ไม่หลังกันแหละ
โอ้
อ๋อ
ใช่ปะ โอวะ โอ้
ไม่
เปิดเพลงเก่ามากอ่ะประมาณ เจ็ดแปดปีอ่ะ สิบป่ะสิบป่ะสิบได้ป่ะโออ่ะ โออยู่มสองอ่ะ
อ่ะ
ยังไม่เคยกัดเจอไม่เคยกัด ไส้กรอกน้ำกินแต่ไส้กรอกอย่างเดียว
น้ำกินแป้งเอาไปหมดเลย
น้ำเข้ามาเว้ย
แป้งเอาไปหมดตรงนี้แล้วก็
ก็ยังไม่เจอไส้กรอก
เอ็มก็ไม่ได้กินแล้วเดี๋ยวน้ำก็กินฝั่งนี้ ดู
โอ้ย
เดี๋ยวมันจิ้มคอไหมล่ะ
เอาแป้งออกหมดเลยมั้ย
อืมเอาออก
เอาแป้งออกไปยัดเยียดคนอื่นเขาเนี่ย
ไม่
กินแป้งให้หมดกินแป้งให้หมด ไม่เอาเขาจะกินไส้กรอกเธอกินได้หมดเลย เนี่ยเขาจะกินไส้กรอก
กินกินเมื่อกี้เหรอ
น้ำต้องใจเย็น
เออ ใจเย็นไหมล่ะ
อ่ะกระเป๋ามาที่เขาถือให้ เอาไม้นั่นมาด้วย
ลืมแล้วอ่ะ
เต้นเอง
บ้าเหรอเขา
อ่ะค่ะ น้ำไส้กรอกไม่หมดเลยเขาไม่เอาละ
น้ำมันหาย
อะไรนะ
ยังไม่หาย
ไม่หายใครจะขโมยของคุณล่ะ กินกินกิน แล้ว แล้ว แล้ว
อย่าเหอะ
ร้องด้วยอ่ะน้ำ
ฝรั่งมองฝรั่งมอง
อายแทนจริงเลย
แล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอา ทำตัวเป็นเด็กไม่ได้กินให้หมดเสียดายตังค์แล้ว
แล้วแต่
อื้อหือ
โอ้ยเหนื่อย